สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็นอีกหนึ่ง mod ที่ดังมากๆนะฮะแล้วก็น่าสนใจสุดๆเลยล่ะนั่นก็คือ mod Sky นะฮะแต่ว่าคราวนี้นะฮะเจ้า Sky ของเราเป็น Sky อีกรูปโฉมหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นรูปแบบที่เขาเรียกว่า High Effort Sky New Demo นะฮะเป็นแค่ตัว demo ออกมาเท่านั้นนะครับแต่ว่าทำได้ดีมากๆเลยนะถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะว่า Sky แฟนคลับของ Boyfriend สุดติ่งคนนี้จะเป็นยังไงนะฮะมาเหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะเห็นฉากด้านหลังแล้วใช่ไหม <laughs> สกายหน้าตาอันนี้พี่ว่าทำดีนะดูสวยดีน่ารักดีด้วยอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ Story Mode กันเลยนะครับไปไปดูกันเออเอาละฮะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
Three, two, one, go!
เฮ้ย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  เออ <laughs> ด้านหลัง Easter egg เพียบเลย เออ เฮ้ย <laughs> เราอยู่ที่หน้าร้านเบอร์เกอร์ของกาเซโลนะครับ เอาว่ะ เอ้ยปาเตยาเพียบเลยลูก เออ มา แฟนตาซี แล้วก็มีภาพวิตตี้กับกาเซโลแล้วก็อมังอัดนะฮะ เพลงเพราะมา โอ้มา เออ ลูกศรโหดใช้ได้เนี่ย เออมา เกือบไม่ทัน เออ โหเถื่อนใช้ได้เถื่อนใช้ได้ เออแต่เพลงเพราะนะพี่ชอบนะใส่เสียงสกายมันก็แปลกๆดี เออ มาเลยสกายเวอร์ชัน High Effort โอ้เถื่อนใช้ได้มา เออ โอ้โหตรงนี้ยากมากมา อือหือเถื่อนใช้ได้ เออ แต่ว่าสกายเวอร์ชันนี้น่ารักมากนะ เพิ่งจะมีโอกาสได้จ้องดู
Three, two, one, go!
เฮ้ย <laughs> ไอคอนก็สวยดีนะฮะ ดูสิ แล้วก็มีโน้ตสีดำด้วยนะครับ ถ้ากดเป็นไงอ่ะ กดสิ เอื้อ ช็อต เลือดลดหนึ่งนิดนะฮะ มา เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามีแลบลิ้นด้วย น่ารัก โอ้ มา อืม ยากใช้ได้นะฮะ มันมันไป แต่พี่ชอบฉากนะ <laughs> หน้าร้านกาเซโลเบอร์เกอร์ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ boyfriend มาหากาเซโลนะฮะ มาอุดหนุนเบอร์เกอร์ของเขา แล้วสกายก็ทำการดักอยู่ด้านหน้าร้าน เอาว่ะ มาเป็นเรื่องราว เอามา อือหือ mod นี้ถือว่าท้าทายใช้ได้เลยนะฮะ กดมันดิ โอ้โห เออ อือหือ วางลูกศรมาโหดใช้ได้นะฮะ โดยเฉพาะลูกศรสีดำนะ เสียวมากเลย เออ น่ารักอ่ะ ผมปิดตาข้างหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ตานี่แบบงอนใช่
Three, two, one,
จัดมาเพลงที่สาม <laughs> เพลงของซาฟนี่น่ะ เออ เอ้ย มา เฮ้ย ใช้ได้ เออ เออ เย้ เอ้ยได้อยู่ มันมันไป เออ มาเลยสกาย เออ สวยงาม มันมันไป ชอบเพลงนี้นะ ทำนองมันมาก เย้ วู้ โอ้โหจังหวะตรงนี้ต้องพลาดนะ <laughs> ไอชุดที่รัวเมื่อกี้ จัดไป มาแล้ว อืม เออ แต่ตรงชุดรัวๆเมื่อกี้ยากอยู่นะเอามา เสียงสกายก็เข้ากับเพลงนี้อยู่นะฮะใช้ได้ เออเอาอ่ะ เออ <laughs> จบสวยนะเพลงนี้อ่า สวยงามมากเลยสกาย เวอร์ชันนี้เจ๋งดีแฮะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> มี girlfriend มาสู้ด้วยอ่ะเอาอ่ะ <laughs> girlfriend บอกว่า boyfriend ของฉันนะ เธออย่าหวังว่าจะแย่งไปได้ แต่จริงๆสกายเวอร์ชันนี้กับ girlfriend เวอร์ชันปกติก็ดูเข้ากันนะฮะดูดิเห็นไหม เออ เย้ ชอบเพลงนี้นะ เอ้ยเพลงอย่างดี นานๆที่จะเห็น girlfriend มาร้องแบบนี้นะเออ น่ารักดี เอ้ย เอ้ยเจ๋ง เอ้ยเอาว่ะสกายเอาจริงละมา เออเอาว่ะ เย้ จังหวะดีมากแหม เออจบสวยนะเพลงนี้หลายๆช่วงแบบทำดีมากเลยถือว่าเจ๋งดีนะครับสำหรับ mod นี้ เอาละฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับผมมา แต่เอาจริงๆเนี่ยพี่ชอบฉากแล้วก็ชอบตัวละครของ mod นี้มากๆเลยนะฮะทำดีมากเลยเออ <laughs> แล้วก็โดยเฉพาะมี Among Us แล้วก็กาเซโลโลวิตี้อยู่ด้านหลังเนี่ยนะสามตัวละครชื่อดัง โอเคฉากตายไม่ได้ใส่อะไรมานะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายของ Girlfriend กันนะครับ Girlfriend พลาดน่ารักอ่ะ <laughs> ตายเป็น boyfriend เฮ้ยหรือว่าหรือว่า หรือว่ามันคือการที่ boyfriend แปลงร่างเป็น girlfriend มาสู้เอาอะ หยอกหยอกเออก็เป็นฉากตายแบบนี้นะแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ฉากตายใหม่ๆเข้ามานะเนื่องจากว่าตอนนี้ยังเป็นแค่ตัว demo เท่านั้นนะครับเอาละครับผมก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ mod High Effort Sky ในเวอร์ชันใหม่เป็นตัว demo นะฮะอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะน้องๆชอบ mod นี้กันหรือเปล่ามาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะพี่ว่าเขาทำตัวละครได้น่ารักแล้วก็เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพลง No Villain Unknown Suffering Gospel แล้วก็ It's Complicated นะครับถือว่าเพราะทุกเพลงเลยนะก็เข้าใจเอาแต่ละเพลงมาทำให้กับ mod นี้นะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะและเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ